สวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดินทางเข้ามาต่อเติมบ้านในป่านะครับผม ตอนนี้ฝนกำลังมาหนักเลยนะครับน้ำป่าก็กำลังหลากเลยนะครับผม ก็พยายามขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามคลองนะครับ บิดมาโอ้โห น้ำเต็มถังเลยนะครับน้ำอยู่ในถังตอนนี้เดี๋ยวจะหาใบตองมาปิดถังไว้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็โอเคไปลุยกันเลยนะครับผม เป็นมะระขี้นกครับเดี๋ยวผมว่าจะเก็บไปเลี้ยงสักหน่อยนะครับผม ฝนตกหนักเลยครับตอนนี้ ก็คนที่เข้ามาดูแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะเก็บมะระขี้นกไป แกงเลียงนะครับผม โอ้เยอะเลยครับตรงนี้ อันนี้ของสุดยอดของอร่อยครับ เป็นมะระขี้นกป่านะครับ ดูครับ มะระขี้นก กลิ่นของเขาจะหืนๆนะครับผม แกงเลียงมันจะออกรสขมๆนะครับ เป็นยาครับผม ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปที่แกงเลียงนะครับ จะไม่เอาเยอะ นะครับระหว่างทางเราก็เดี๋ยวหาผักไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะหยุดพักพักฝนก่อนนะครับ อากาศเย็นมาก ตอนนี้ครับเพื่อนๆฝนมาหนักนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะครับ ลมก็แรงมากเลยตอนนี้ น้ำป่าก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหลากมาเรื่อยนะครับ
นี่เราอยู่เป็นชั่วโมงได้หรือไหม
เออผมก็ยืนอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะครับฝนยังไม่หยุดตก เพราะว่าฝนมันตกติดต่อมาสี่วันติดๆแล้วนะครับ โดยที่ว่าไม่หยุดนะครับผม ลมก็แรงมากครับตอนนี้ ผมคิดว่าถ้าผมเข้าไปในป่าผมว่าน่าจะ ไม่รอดนะครับ คือถ้าเข้าไปในป่าต้นไม้จะล้มนะครับ ทับทาง หรือว่านอนนอนอยู่ ลมพัดแรงกิ่งไม้จะหักใส่นะครับโหผมเสียใจมากนะครับที่ตั้งใจมาจะทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูแต่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ไม่คาดคิดว่าฝนจะตกแรงกว่าเมื่อวานนะครับผม วันนี้ตกหนักกว่านะครับ ก็ผมว่าถ้าแบบนี้เดี๋ยวผมจะกลับบ้านนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดที่บ้านนะครับทาง YouTube นะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมกันได้ที่บ้านนะครับผมเพราะว่าสุดความสามารถผมจริงๆครับวันนี้ผมไม่สามารถเข้าไปในป่าได้จริงๆนะครับขนาดว่าอยู่ในสวนนะครับทางเข้าป่าฝนยังหนักแบบนี้ถ้าเข้าในป่าเพื่อนๆไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าลมจะแรงฝนจะขนาดไหนนะครับ เพราะในตะในป่าต้องใช้เวลาเดินเข้าไปนะครับผม อาจจะเกิดอันตราย ไม้ล้มที่เหมือนเหมือนผมว่านะครับหรือว่าเป็นพวกสัตว์หนีน้ำนะครับผมน่ากลัวมากนะครับ ก็ ไปติดตามชมกันที่ไลฟ์สดผมได้เลยนะครับทาง YouTube นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับผมขอโทษด้วยนะครับที่ว่าผมไม่สามารถเข้าไปในป่าได้นะครับวันนี้สุดความสามารถผมจริงๆนะครับตากล้องก็โหน่าสงสารมากนะครับเอ็นดูตากล้องนะครับผมสู้จริงๆตากล้องผมสู้นะครับไม่ยอมถอยนะครับผมแต่ผมคิดคิดดูนะครับถ้าพาเมียไปอันตรายแน่นอนนะครับวันนี้ ก็เลยถอยดีกว่านะครับตอนนี้เปียกหมดเลยลมก็แรงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกับผมในไลฟ์นะครับผมก็ สวัสดีครับผม ตอนนี้เมียผมนะครับน่าสงสารมากเลย สุดความสามารถผมนะครับวันนี้ ก็ กลัว เอฟ ซี จะเป็นห่วงนะครับ ผมไม่อยากให้เกิดดราม่าอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ตอนนี้ไม่ใช่เป็นความสนุกความสุขใจนะครับเป็นความทุกข์ใจเพราะว่าเราไปนอนที่อันตรายถ้าฝนตกแบบนี้อันตรายสุดๆนะครับ เราถอยดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์นะครับโอ้โห จะข้ามคลองได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ ดูเพื่อนๆยา หลากมาแล้วนะครับ ประมาณชั่วโมงนะครับตก แล้วก็เมื่อตอนเช้านะครับฝนตกมาจนถึงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็หยุดประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตกต่อนะครับผมอันตรายมาก เดี๋ยวดูแฟนผมข้ามไปนะครับโอ้น้ำเยอะผมจะข้ามได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองข้ามดูก่อนนะครับ โอ้โห ไม่รู้รถจะน้ำเข้าเปล่านะครับ โอ้โหเสี่ยงมากเลยครับตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวผมต้องรีบเอารถมาก่อนนะครับ
สวยเร็วสวยเร็ว ไปเร็วขึ้นไปขึ้นไป เร็ว
ตอนนี้ครับ เครื่องดับครับผม น้ำเข้าเครื่องหรือเปล่านะครับไม่รู้ ยาช่วยเลยทีนี้นะครับ โอ้เพื่อนๆเมื่อตะกี้นะครับเกือบ รถเกือบพังนะครับผมน้ำได้เข้าท่อนะครับ เพราะว่าน้ำขึ้นสูงมากครับตอนนี้รถผมเกือบน้ำเกือบแทงลงไปในไอ้ยาในที่ลึกเลยนะครับมาดูน้ำครับตอนนี้ แป๊บเดียวเองนะครับถ้าผมข้ามตอนนี้ผมข้ามไม่ได้เลยนะครับตอนนี้เดินข้ามไม่ได้เลยนะครับน้ำมาแรงเกินนะครับ ดูครับ ดูนะครับ ตอนนี้เยอะนะครับผมถ้าเป็น อ่ารถกระบะหรือรถเครื่องไม่สามารถข้ามได้ครับตอนนี้ถ้าข้ามก็ ทีเดียวเลยนะครับน้ำจะแทงลงไปทีเดียวเลยดูเพื่อนๆเมื่อตะกี้นะครับประมาณห้านาทีได้นะผมที่ผมขี่ข้ามมา ถ้าว่าช้ากว่าห้านาทีนะครับไม่ใช่ข้ามได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีลูกหินก้อนใหญ่ๆนะครับ มากับน้ำ โอ้น้ำป่านี่นี่ดูก้อนหินมานะครับ ใช่หรือเปล่า โอ้โหน้ำแรงมากครับ ข้ามไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่เจอกับผมในไลฟ์นะครับผม ก็โอเคครับตอนนี้ผมมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผม ก็รถก็ดับดับติดติดนะครับมาเรื่อยๆ น้ำเข้าในท่อเมื่อตะกี้ครับไม่รู้เครื่องจะมีน้ำอยู่ข้างในหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเครื่องสูบเดียว ไม่น่าจะขี่ได้เลยนะครับเพราะว่าจมน้ำมันเป็นเครื่องสองสูบพอสองสูบปุ๊บการทำงานจุดระเบิดมันจะแรงกว่านะครับผม โห ไม่น่าเลยผมไม่น่ารีบไปเลยครับวันนี้ โอ้โหน้ำน้ำเยอะมากครับโอ้ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้ ดูครับเพื่อนๆว้า
อย่า
โอ้โคตรเยอะเลย
นี่ต้อยมา
ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับผม จะสูงนะครับผมชัน ประมาณหัวนะครับ แล้วน้ำขึ้นน้ำขึ้นท่วมขึ้นมาประมาณหัวเลยครับตอนนี้ โอ้โหน้ำเยอะมากน้ำแรงด้วยนะครับผม เนี่ยน่าจะตกปลานะครับ อยากตกปลาสุดๆนะครับผมจะหาอะไรทำเป็นลูกถ่วงได้ไม่รู้นะครับผม ต้องลองดูก่อน นะครับ อ่าผมว่านะครับผมอยากจะไลฟ์สดนะครับผมแต่ ไม่รู้ว่ามัน YouTube มันไลฟ์ไม่ได้นะครับไลฟ์ผ่าน GoPro ไม่ได้ เพราะว่ากล้อง GoPro มันตากฝนได้นะครับ แต่ผมเห็นมันขึ้นว่า Facebook ไลฟ์สดได้นะครับ ผ่าน Facebook ไลฟ์สดได้ GoPro นะครับผม เดี๋ยวผมจะไลฟ์สด YouTube ก่อน แล้วก็ให้เพื่อนๆมาติดตาม ดูครับ อ่าเข้ามาติดตามในเฟซอีกทีนะครับผมไลฟ์สดในเฟซอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้โอ้โหน้ำมากเลย
นี่มาเดียว สักห้านาทีเราช้าสักห้านาทีนะ
อืมถ้าผมช้าสักห้านาทีนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะนอนในป่าได้หรือเปล่าไม่แน่อาจจะนั่งตากฝนทั้งคืนเลยนะครับผม ก็รู้ว่าที่ไม่รู้ว่าที่พักของผม น้ำป่าจะมาหรือว่าลมพัดล้มหรือยังนะครับผมไม่รู้นะครับเพราะว่าลมแรงมากครับช่วงนี้ ก็โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปเช็ดตัวเช็ดอะไรแห้งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเจอกันในไลฟ์นะครับผม